ก็จะมีแบบ
จริงๆเดี๋ยว
ร่างกายเราชดใช้
ส่งหัวข้อไปแล้วใช่ไหม
อาจจะต้องตัดเยอะเกินเขาอาจจะต้องตัดส่วน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเนี่ย
คืนเขาอาจจะ
มีคนบอกว่า
อ่า
โอเคค่ะเข้าค่ะ
ค่ะ
ค่ะได้เลยค่ะได้
อยากเห็นจัง
เห็นจังจะได้ไป
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
เข้ามาอีกรอบนะนะคะ มองอะไรไม่เห็นเลย
ไม่ขึ้นทีวีด้วย
โอ้โหมีคนดูเป็นพันดูดิสามคน
ไม่ขึ้นทีวี
น่ารักจริงๆเลย
ทีวีไม่ขึ้น
อ๋อ
อะไร อาจารย์เอกไม่ได้ไลฟ์มานานแค่ไหน
ก็ตั้งแต่วันนั้นแหละก็ไม่ไม่ไม่ได้ไลฟ์เลย เพราะว่าไปญี่ปุ่น
เป็นยังไงคะเจอผีไหม
เจอตอนกลับ ตอนที่ไปปกติมากเพราะว่า ไปแบบ เหมือนเหมือนไปอยู่บ้านพี่สาว ก็ไม่ยังไม่เจอเพราะว่าพี่สาวเขามี คุณยายเขาเสียชีวิตเพราะปกตินะตอนไปรอบแรกเนี่ย จะเจอตอนตอนที่เมื่อประมาณสี่ปีห้าปีที่แล้วนี้เราไปเที่ยวบ้านพี่สาวก็ไปนอน ก็จะเจอแต่วิญญาณเต็มบ้าน ก็เลยสอนพี่สาวสวดมนต์ หนังสือก็พกไปพระก็พกไป อ๋อ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ตอนที่ มันไม่ใช่สี่ปี มันเป็นสิบปีเมื่อไปกับทีมคุณลุงเกียรติ แต่พอขากลับเนี่ย เราแยกตัว กลับ ไปหาพี่สาวให้คุณลุงเกียรติไปกลับเมืองไทย แต่ระหว่างที่ไปบ้าน เนี่ยค่ะ ก็ท่านก็ปึ้งออก ตอนเช้าถึงทำไมถึงไม่มีพุทธคุณอะไร อ๋อ ดูชื่อ หลวงพ่อรัตวัดไร่ขิง เรียกผิดไง หลวงพ่อโสธร ก็อย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวค่ะขึ้นมาแล้ว
ก็จริงๆพุทธคุณกับกับพระนี่มีจริง เพราะว่าถ้าถ้าพูดถึงว่าคนบูชาเรื่องพุทธคุณของขององค์ธาตุ
ต้องเป็นต้องเสียงข้าง
ค่ะ
ความศักดิ์สิทธิ์
ในป่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะขอเช็ค
ที่
เสียงดัง
มีมีบอกว่าได้ยินเสียง
เสียง
เปิดเข้ามาแล้ว
ภาพชัดเสียง
ข้างใน
กดไลค์กดแชร์หน่อยนะ
แจ๋ว
มีใคร
ค่ะ
เสียงข้าง
ได้ยินว่าเสียงดี
ใครได้ยินเสียงอาจารย์บ้าง
เออ
กดรูปหัวใจอะไรก็ได้ส่งสัญญาณให้หน่อยสิคะ เพราะว่าอาจารย์มันเป็นการจัดจัดทีมไลฟ์พอดีมันก็เลยมันไม่เหมือนที่ตัวเองทำอะค่ะ มันมองอะไรไม่เห็นก็เลยพยายามที่จะได้ยินไหมคะ
เก๋เข้าไปที่เอกสกายเข้าไปที่ของเอก
ค่ะ
เอาเอาเลยไปที่เก๋นะคะเข้าไปที่เก๋
เลย
เสียงหายค่ะ ได้ยินแล้วค่ะ โอ้ขอขอโทษนะ เพราะว่ามัน
ต้องพูดดัง
มือใหม่อะค่ะ แล้วอาจารย์ก็
พูดดังๆเนาะ
อาจารย์ต้องพูด
อ๋อ
อ่าต้องพูด
ดัง
โอเคค่ะ
ดังๆ
ใช่
ตายละเอาใหม่ <laughs> ถ้าได้ไมค์อาจารย์ก็จะร้องคาราโอเกะไปเลย ยิ่งชอบร้องเพลงอยู่ เขาบอกเสียงเบามาก มินมินนี่อยากเจอ อะไรนะ
ๆว่าให้
เขาว่ามินนี่
ไปไม่ทันค่ะบุญไม่มี
อยากเจอไหม ไม่ทันค่ะ บุญไม่มี โอ้สงสารจัง
โอเคขอบคุณค่ะได้ยินแล้ว
ได้ยินแล้วค่ะ กล้องหน้าโอเค โอเคเนาะ พอดีก็เล่าเรื่องที่ไปญี่ปุ่นนะคะว่า เอ่อ ไปเจออะไรมา แล้วจริงๆเนี่ยเรื่องพลังงานของภูเขาฟูจิ
อันนี้กล้องนี้อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทดลอง ทดลองพลังงาน ว่าเขามีจริงไหม ทำไมคนถึงอยากจะไปฟูจิ ฟูจิ พอไปถึงตรงจุดนั้น แล้วก็บอกพี่ พี่ พี่สาวชื่อแอร์ พี่แอร์นี่เขาก็อยากกลับมาอยู่ญี่ปุ่น เพราะว่าเขาเคยไปอยู่ตอน ตอนเด็กๆ พอตอนอายุยี่ ยี่สิบห้าเขาก็ถูกจับแบบแบบ แบบหนีวีซ่าอะไรวีซ่าหมด ตั้งแต่อายุสิบห้าจนถึงยี่สิบห้าก็ ก็จับถูกส่งกลับเป็นผีน้อยไง แล้วก็อยากกลับไปใช้ชีวิตตรงนั้น เพราะว่า อ่า อยากขอพร เราก็บอกว่าเดี๋ยวจะลองดูนะว่ามีพลังงานจริงไหม <laughs> ถ้ามีพลังงานจริงเราจะได้ขอถูก ปรากฏว่ามีจริง เขาจะขึ้นเป็น
อืม
ผมสีขาวสยายยาวหนวดยาวพันอยู่
ต้องอยู่ต้องอยู่ที่
พันอยู่บนภูเขาแล้วใจดีเย็น
ที่เก้า
เย็นมาก เขาก็จะเป็น เขาเป็นหิมะเนาะ เจ้า เจ้า เจ้าป่าเจ้าเขาคือเจ้าภูเขาเนี้ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาต้องคอยดูแลผู้ที่ชอบปีนขึ้นไป หรือดูแลเขาแห่งนี้มันต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราก็เลย
แต่ก็ไม่ต้องมีข้าวหา
ยกมือพนมมือ ถ้าศักดิ์สิทธิ์จริงขอให้ มีใครสักคนอ่ะโอนเงินมา ให้ข้าพเจ้าที เพื่อมาใช้จ่ายที่ในญี่ปุ่นเฮียคิวค่ะ
มีคิวนะ
เฮียคิว
เอา
โอนเข้ามา ห้าพัน
ที่
เรากรี๊ดเลย
เดี๋ยวทีนี้ต้องเข้าใจ
ตอบรับ
ใช่ไหม
ตอบรับแล้วโอนมา แล้วพี่ตู่ โอนมาอีก มาช่วย เหมือนเขา เขาเขารักเราอะเนาะเราก็ไม่ได้ไปร้องไปขอเราก็เราก็
เรื่องนี้ต้อง
มีความ เมตตาเวลาเขาถามอะไรเราก็ไม่ได้ไปขัดอะไรเขาเวลาเราเหน็ดเราเหนื่อยอะไรเนี่ยเราก็พยายามที่จะ อ่า พูดคุยกับเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเตี่ยที่กำลังจะเสียชีวิต นอนอยู่โรงพยาบาลเราก็อยู่ญี่ปุ่น
เดี๋ยวจะ
เวลาก็ต่างกัน เราก็ดึกแล้วนะที่นู่นเราก็เกือบเที่ยงคืน เตี่ยก็กำลังสามสามทุ่มครึ่งเวลาเราก็ เราก็ต้องอยู่กับไลน์เพื่อที่จะ บอกเตี่ย <laughs> ให้ไป ให้ให้ดับลมหายใจไปอย่างอย่างอย่างดีก็อยู่เตียงผู้ป่วย เราก็ใส่สาย แล้วก็ พี่เขาก็ถ่ายให้ดูระหว่างที่มีเครื่องช่วยหายใจที่ดังติ๊ด ติ๊ดแล้วก็มีการเปิด
สู้ใช่ไหม
ระยะสุดท้ายของการจะขาดใจตายนะก็คือจะหมดลมหายใจนะ
เจ๊เชื่อ
เราก็บอกว่าเตี่ยออกไปเลยไปหาคนที่เตี่ยรักมันมีคนที่เตี่ยคิดถึงหลุดออกไปเลยเตี่ยเดินเอ้ยเดินออกพอเราสิ้นเสียงเราก็ ตีดจบ ได้หมดหมดเวลาเตี่ยเดินทางนะขอให้เตี่ยโชคดีมีความสุข <laughs> หลับก่อน <laughs> ปิดไลน์ก็คือหมายถึงว่าอธิษฐานให้เตี่ยแล้วก็ก็ก็ปิดโทรศัพท์
เหมือนส่งเขา
อืมเพราะว่าลูกเขาต้องต้องให้เราดู ส่งวิญญาณระหว่างสุดท้าย เราก็ทำหน้าที่ให้ให้ถึงที่สุดอะนะเพราะว่า ถ้าสำหรับใครที่รักเราหรือว่าติดตามเราถ้ามันมีเรื่องอะไรเนี่ยอยู่ในในพลังงานเราอะถ้าเขาไม่สบายใจเราอยากจะไป take care คนนี้ คนนั้นคนนู้นแต่ถ้าคนไหนที่มันมีความสุขความเจริญเราก็รู้ว่าเขาไม่มีปัญหาเราก็จะไม่ค่อยโทร คือเหมือนการเดินทางไปที่ไหนก็แล้วแต่ถ้ายังอยู่ในกระแสเราเราคุมได้ แบบไม่ให้เจอเหตุการณ์ร้ายๆหรืออะไรแต่เมื่อไหร่ที่ไม่มีใจกับเราหลุดออกเลยหลุดออกไปจะโดนรถ จะโดนอะไรก็เรื่องของเขาคือมันหลุดออกวงจรพลังงานเหมือนเหมือนไปกับพระอาจารย์จิ
อืม
คือบารมีมันต้องคุมกับกับคนที่ไป เพราะว่ามันมันเวลาเราไปสร้างบุญใหญ่มันจะต้องมีพลังงานที่ไม่ดีเข้ามาตัดรอนอะไรเงี้ยแต่สำหรับเราอ่ะ
มองตั้งตั้งมองตรงนี้ถึงตรงนี้ ต้องเสียงดัง อืม
เราจะต้องคุมพวกเขาได้ แล้วก็เป็นเป็นทีมที่จะไม่เคยเกิดเหตุการณ์อะไรเลย ช่วงนี้จะอ้วนนะ <laughs> น้ำหนักขึ้นมาตั้งห้าสิบห้ากิโล กินเยอะจัดเพราะอาหารญี่ปุ่นก็ตะมุตะมิกิน อะไรก็อร่อยหมดอ่ะชอบกินขนม อ่ะ เขาบอกว่าสวัสดีกันทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดีครับ อ่านอ่านแบบต้องจริงๆเป็นคนสายตาสั้นไม่ได้ยาว แนะนำการสวดมนต์และการปฏิบัติธรรมของผมหน่อยครับคือจริงๆอ่ะของอาจารย์อ่ะอาจารย์จะแนะนำเรื่องการสวดอิติปิโสพาหุงมหากา อิติปิโสเท่ายุตัวเองและชินบัญชรน่ะถ้าไหวตีขึ้นเก้า ถ้าไม่ไหวให้อยู่สามคือสำหรับคนไม่ชินนะนะคนไม่ชินกับการสวดเพราะว่าการการที่จะ มีนิสัยที่จะต้องเย็นและมีพลังงานที่จะต้องมีความมั่นใจต้องใช้ชิน เราเคยสวด <laughs> สวดทุกวันสวดธรรมจักรอันนั้นหลวงอันนี้หลวง บางครั้งก็สวดชินมีเรื่อง มีมีเรื่องเหมือนเหมือนเยอะอยู่ช่วงหนึ่งแต่ บารมีเราจะโตกว่าเรื่องเพราะว่า อ่ายิ่งมันมีเรื่องอะไรเข้ามาในชีวิตแล้วก็ตั้งใจปฏิบัติมากขึ้นหรืออะไรมันก็ลดกำลังลงเมื่อบารมีเต็ม พอเราสวดชิน ไปไปตลอดนะ ถ้าเราทิ้งเมื่อไหร่อ่ะ
ขออีกที
เราจะมีเรื่อง
หลุด
แม้แต่การสื่อสาร พูดอันนี้ ไปอย่างพูดอีกอย่างไปอีกอย่างเราเลยกลับมาเป็นแบบ ชินเก้า
นอน
ถ้าเราจะต้องสวดธรรมจักรให้วิญญาณที่มีความอาภัพหรือว่าวิญญาณที่เขารับชินไม่ได้เราก็จะสวดธรรมจักรหนึ่ง ก็คือธรรมจักรก็ยกให้เขาแต่ชินเนี่ยเป็นกำลังของชีวิตที่จะเกี่ยวกับเรื่องสภาวะจิตใจที่ แบบห่อเหี่ยวไม่มีแรงที่จะสู้เขาหรือว่าไม่มีกำลังใจเพราะชินนี่เป็นบทที่มีฤทธิ์มากมีอิทธิฤทธิ์ เข้าถึงแบบว่าคนสวดเยอะๆที่ปฏิบัติเนี่ยทำทำทำของขึ้นนะทำ
มองไม่เห็นใช่ไหม
ทำปลุกเสกขึ้น
มองเห็นปะ
มีฤทธิ์นะมีฤทธิ์ที่จิต
มองเห็นเลย
อธิษฐานจิตขึ้น นะเรื่องของเวลาเราสวดมนต์เนี่ย ทำไมต้องมาสวดชินไม่ชอบชินบัญชรไม่ชอบก็ข้ามไปเพราะว่าชินบัญชรเนี่ยเป็นเป็นคาถา
อืม
ของการเชิญมามาสถิตอยู่ตามถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะ เพราะนั้นว่าคนไม่ดีก็ไม่ชอบบทนี้คือจิตใจที่มัน ยังไม่สะอาดพอก็จะไม่ชอบเพราะว่ายังมีความหงุดหงิดมีความไม่สะอาดพอก็รับพลังงานแห่งแห่งตรงนี้ไม่ได้ก็อาจจะคิดว่าชินสวดแล้วมี ทำให้รุ่มร้อนอะไรจริงมันเป็นโทสะโมหะของของของตัวเองออก แล้วมันผสมกับฤทธิ์อะนะมันก็จะมีความโทสะรุนแรง แบบหงุดหงิดอะไรจริงๆเขาถึงให้สวดบทเย็นก่อน อิติปิโสพาหุงมหากายอิติปิโสเท่ายุตัวเองเนี่ยชินบัญชรสามจบห้าจบเก้าจบสิบจบ บางวันเราก็ยี่สิบสามสิบ แล้วแต่อารมณ์ <laughs> และทรงผม <laughs> เพราะว่าเป็นคนที่บังคับการบทสวดไม่ได้บางครั้งเราติดลมในการสวดไปเรื่อยๆเรื่อยๆบางครั้งเราจะต้องการอะไรสักอย่าง บางครั้งเราเอื้อมไม่ถึงในจุดจุดนี้เราเราต้องเอาลูกศิษย์แบบ
ค่ะ
อย่างอย่างน้อง น้องกระต่ายเนี่ยบ้านก็ไม่เสร็จอันนั้นก็ไม่เสร็จอันนี้ก็ไม่เสร็จช่างก็ไม่เข้าอันนู้นก็มี ไฟดูด เวลานำก็อ่ะสวดชินไป เช้ามาช่างรอหน้าบ้านเต็ม <laughs> พร้อมที่จะลุมโทรมบ้านพร้อมที่จะมากันช่วยเหลือแต่วันไหนที่ไม่สวด ไม่มาแม้แต่คนเดียว
ถ้า
และทิ้งงานหมดเลย
ถ้าสังคมมันเยอะสถานภูมิจะช่วยเสียได้
ก็ ถ้าไม่ใช่พุทธคุณแล้วมันคืออะไรอ่ะมันก็ต้องมาจากพุทธคุณคุณต้องแลกเพราะบารมีคุณไม่สูง
อืม
พอคุณสวดเขาก็มาพอคุณไม่สวดคุณเขาก็ทิ้งเพราะดวงจริงๆก็คือเป็นคนถูกโกง โกงตลอดรายการไปทำธุรกิจอะไรก็โดนโกง ไปทำบ้านตัวเองก็โดนโกงทิ้งงานทำอะไรไม่ประสบความสำเร็จ ก็ต้องลองมาอยู่ในพลังของพุทธคุณตรงนี้มันก็เลยทำให้เขาอ่ะ อ่า ได้ได้ได้ช่างมาลุม เหตุการณ์นะถ้าวันไหนที่เขาขาดสวดไฟดูดคนอย่างเงี้ย ให้เราหน้าตั้งวิ่งไปดู <laughs> วิ่งไปดู ไปเจอคนที่ถูกไฟดูด บังเอิญใส่กางเกง มันร้อนอ่ะเนาะกางเกงขาสั้นแต่สั้นของเรานี่ไม่ได้สั้นมากสั้นประมาณหัวเข่า ขนเราจะลุกลุกแบบเหมือนเราเข้าไปสนาม ไฟหรือสนามอะไรพลังงานอะไรที่แบบปะทะ ขนนี่แบบขนลุกขนพอง แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่า ถ้าผู้ชายคนนี้ไม่มีเกจิที่มรณะไปคุ้มหัวนะ คุ้มดวงนะใส่ที่เรียบร้อยเพราะเขาชักไฟช็อตเข้าฝ่ามือนะ แล้วก็เราก็เลย บอกกับเจ้าที่ว่า ถ้าจะเฮี้ยนขนาดนี้ถ้าเจ้าที่บ้านหลังนี้มันเป็นบ้านที่เราเป็นคนรื้อศาลเรารู้ตัวว่าเราเป็นคน เป็นคนรื้อศาลแล้วเจออะไรที่ในศาลมันเยอะมากเป็นผ้ายันเป็นตะกรุดเป็นเป็นของที่มันเราไม่รู้ว่ามันเป็นพุทธคุณหรือเปล่าแล้วมันวิ่งเข้ามือตอนที่เอาไม้ไปเขี่ยเอา เอาผ้ายันเขาออก มันแขนบวมเป็นเดือนนะ กล้ามนี้นี่ เจ็บแบบไม่บอกไม่ถูกเพราะว่าช่วงที่เอาไม้เขี่ยด้านนี้แต่เจ็บด้านนี้นะเจ็บกล้ามเนื้อด้านนี้นะ ต้องใช้ต้องแช่น้ำมนต์ถึงจะออก บอกแล้วแล้วช่างมากี่คนกี่คน มีอันเป็นไปหมด ช่างไฟก็ตาย <laughs> เดสมอลเล่เรียบร้อย นะเพราะว่า
เพราะว่า
เขาก็เฮี้ยนตามลำดับเพราะว่ามันบ้านเนี้ยเรามันเป็นบ้านร้าง แล้วก็ ช่วงที่เราทำบุญให้เขาพุทธคุณก็ให้ผล ยังคุมเขาได้ช่วงน้องไม่สวด มันออกมาเลย ช่วงน้องไม่สวดมนต์ไม่อะไรมัวแต่ไปยุ่งธุระของตัวเองจนเลยวันเลยคืนก็ ทิ้งช่วงการสวดมนต์ก็ บ้านก็จะอาละวาด ทำให้ช่างไม่มาทำให้ช่างมีอันเป็นไปทำให้เมียช่างที่มาด้วยนี่ป่วยปางตายช่างที่มาขุดมาเจาะมาทำอะไรบ้านหลังนี้ป่วย ป่วยจนแบบไม่อยากจะมาบ้านหลังนี้เราก็ชี้ไปที่เจ้าที่ว่า ถ้าบ้านไม่สำเร็จนะยังยุ่งอยู่กับคนหรือว่ายังจะเอาชีวิตคนเพราะว่าเขาฝันไงว่าเจ้าที่มาบอกว่าดีนะมึงอะดวงแข็งนี่กูเอามึงตายเนี่ย เราบอกถ้าดุอย่างนี้นะคอยดูนะถ้าเด็กคนนี้เป็นอะไรไปเราจะทุบศาลให้หมดแล้วเราก็จะเอาพ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณมาตั้งสององค์อันใหญ่กว่านี้ เราขู่อย่างนี้เลยถามว่าเรากลัวเราไม่กลัวหรอกเพราะว่า เราก็เราก็ไม่ตายหรอกต่อให้มาบีบคอเราเราก็ไม่ตายเพราะว่าเราผ่านสนามวิญญาณมาเลย เยอะแล้วยังไงเราก็รอดมาเพราะว่ามันก็แค่ทำให้เราไงบุญอะที่เราสะสมมามันก็ตีออก ตีออกเองเพราะว่าถ้าไม่ถึงที่ตายยังไงมันต้องมีอะไรเข้ามาเพราะเราผ่านมาเราไม่ได้เห็นตัวว่าระหว่างที่เราโดนอึกอักอึกอักหรือว่าโดนวิญญาณกะ บีบคอเรานะจะมีแบบ โอ้ยเราคือเทพมาช่วยท่านไม่มีเลยไม่มีสักองค์ มีแสงอะไรมาจากไหนไม่รู้ตีออกเองก็
เดี๋ยว
ก็บุญช่วย
ต้นก็จะ
เราไปฟังเทศหลวงพ่อบอกว่า หลวงพ่อองค์ที่พูด
ถูกชีวิต
ท่านบอกว่า บุญจะช่วยเอง ไม่ต้องไป หวังเทพเทวดาอันใด ถ้าถึงกาลเวลาจริงๆเขาถึงจะมาช่วยก่อน แต่เขาจะให้เรา ช่วยตัวเองก่อน ถ้ามันไม่ไม่สำเร็จจริงๆเขาจะลงช่วย
อาจารย์เอก
อันเราเลยเชื่อว่าการสวดมนต์อ่ะ
อาจารย์ ขออนุญาตเปลี่ยนไมค์
มันทำอ่ะ ฮัลโหลได้ยินไหมคะ เขาบอกว่าอะไร
เสียงปกติแล้วค่ะ
โอเค
วันนี้มี ลูกศิษย์อาจารย์ที่ฟังกันประจำเนี่ยเขาก็จะอัปเดตมาเนาะว่าสวดอะไรยังไงบ้างวันนี้เห็นมีคนที่บอกว่าเข้ามาครั้งแรกด้วย
ค่ะ เสียงปกติแล้วค่ะโอเค ใจหายใจคว่ำนะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะเผื่อมันจะเป็นประโยชน์สำหรับคนอื่นเนาะแบบบางครั้งเครียดๆไปฟังคนอื่น อ่าไม่สบายใจก็มาฟังอาจารย์เอ๋เนาะมันก็อาจจะไม่มันก็ปนไปด้วยธรรมะนะเพราะว่าอาจารย์ขอในเรื่องของ อ่าการอยู่ทางโลกและทางธรรมเพราะว่าถ้าหากว่าเราโดดไปทางธรรมเราอาจจะเป็นแบบ อ่าต้องปฏิบัติกันนะคะทุกคน <laughs> ก็อาจจะไม่ได้
นะคะอย่างเงี้ย คนดูก็อาจจะหลับกันเป็นไปหมดแล้วนะนั้นเรา มาลองดูว่าให้ความบันเทิงทางใจด้วยเนาะหรือว่าถ้าหากว่ามัน จะได้ไม่ต้อง เขาเรียกว่าอะไรอะ
ไม่เครียดมากอืม
หลับ จะได้ไม่หลับนะคะมันจะได้แบบไม่ต้องมานั่งเครียดเพราะว่าจริงๆอะ บางคนบอกว่าเราเรามาพูดถึงพุทธคุณแล้วเทพล่ะ พุทธคุณเนี่ยอันดับหนึ่งก่อนเทพอะมาอันดับสองเขาจะมาเองเมื่อเรา ปฏิบัติถึงสายยานอันใดอันหนึ่งมันจะเลือกเอง เพราะเราสุดท้ายเราก็เลือกพ่อปู่เราสาไปหาไม่ใช่ว่าเราหูทิพย์ตาทิพย์เราเจอทุกๆพระองค์นะแต่เขาไม่เลือกเรานะ
อืม
เขาไม่เลือกเรา <laughs> เราเคยขึ้นไปถ้ำนาคาหลับตากันหมดเลย <laughs> เดินผ่านเดินผ่านไปซะ
อืม
ไม่ทักไม่ทัก
อืม
เออเราขอพรเขาก็ขอให้สมพรเราขอพรแล้วก็ขอให้สมความปรารถนา คือได้แค่นี้คือกายทิพย์ของของพญานาคนั่งเป็นแถวไม่มาแบบ เจ้าจำเราได้ไหมไม่มีเลยจำอะไรไม่ไม่พูดไม่จาแบบผ่าน
อืม
มีแต่เวลาเราแบบ อ่าสวดมนต์ตามจุดต่างๆพอกำลังบอกจะอุทิศ จิตมันบอกว่าจงอุทิศให้เขาสิ ให้พวกเราสิอ่ะก็เลยต้องอุทิศให้ อ่าท่านที่เป็นพญานาคทั้งหมดทั้งมวลทั้งหมดตระกูลที่อยู่ตรงนี้ถูกสาปก็ดีถูกเป็นหินเป็นดินเป็นทรายอยู่ในภพภูมิตรงนี้ก็ขอให้ได้บุญที่พวกเราสวดมนต์เป็นกลุ่มกันใหญ่ๆเนี่ยแทนที่จะมาขอพร <laughs> เอออย่างนั้นไปซะ ให้ก็ให้เราอาจจะติดหนี้เขาก็ได้ใครจะไปรู้ว่าคนที่สาปอาจจะเป็นเราก็ได้อาจจะ อาจจะเป็นใครในกลุ่มก็ได้มันก็เลยทำให้เรา ได้ชดใช้ไป ก็ขอพรให้คนที่ซื้อเสื้อขอพรให้กับทุกคนไปตามแต่ถามว่าได้อะไรไหมไม่ได้
อืม อืม
ไม่ได้แม้แต่ซื้อเลข มีความหวัง เราก็เป็นเหมือนบุคคลอื่นนะที่มีความหวัง ซื้อเลข ลงจากเขาปุ๊บกวานซื้อห้าสิบใบ <laughs> ตรวจเนี่ยตรวจจนเมื่อยมือ ตัวเดียวยังไม่เข้าเลย
อืม
แค้นใจยิ่งนักเจ็บแล้วเจ็บอีกโอ้อกหักจากเลขนี้ซึมเนาะ ใครพูด